SSI มาตรฐานการวัดความแม่นยำของสีล่าสุดสำหรับไฟ LED สตูดิโอ SSI คืออะไร แตกต่างจาก CRI TLCI และ TM สามสิบ ยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยอยากบอกว่าถ้าตอนนี้ทุกคนกำลังหาซื้อไฟ LED สตูดิโอ ไว้ใช้งานแล้วนะครับ ควรจะเลิกดูค่า CRI TLCI TM สามสิบ ทั้งหมดนี้ได้แล้ว ค่าเดียวที่เราควรดูเลยนะครับสำหรับการเลือกซื้อไฟ LED สตูดิโอ ก็คือค่า SSI เท่านั้นเลย เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักค่า SSI กัน แต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับมาตรฐานอื่นๆกันก่อนดีกว่านะครับ CRI เห็นกันบ่อยๆเลยจนเข้าใจไปว่าเป็นค่ามาตรฐานของไฟสตูดิโอ LED ไปแล้ว พัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ นู่น หลักๆก็เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าสิ่งทอ และงานสถาปัตยกรรม โดยนำแหล่งกำเนิดแสงเทียบกับแม่สีเพียงแค่ แปด สี และใช้สายตาเป็นเกณฑ์ในการให้คะแนน โดยมีคะแนนเต็มที่ หนึ่งร้อย คะแนน TLCI ถูกพัฒนาขึ้นโดยคณะกรรมการของ อี บี ยู หรือ European Broadcasting Union โดยที่ค่า TLCI จะเป็นการวัดค่าสีจากการเทียบผ่านกล้องว่ามีสีที่ใกล้เคียงกับสีที่เห็นด้วยตามากน้อยแค่ไหน โดยมีสีที่ทำการทดสอบทั้งหมด ยี่สิบสี่ สี TM สามสิบ เป็นมาตรฐานการวัดความเที่ยงตรงของสีจากแหล่งกำเนิดแสง โดยการหาค่าเฉลี่ยของความเที่ยงตรงของสี และเฉดสีออกมาเป็นตัวเลขและเส้นกราฟ โดย TM สามสิบ ทำการหาค่าดัชนีชี้วัดความเที่ยงตรงของสีจากการเฉลี่ยสีทั้งหมด เก้าสิบเก้า สี แล้วมันไม่ตอบโจทย์ตรงไหน CRI มีตัวอย่างสีที่น้อยนิดมาก และไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับวงการภาพยนตร์และการถ่ายภาพ และที่สำคัญก็คือใช้สายตามนุษย์เป็นเกณฑ์ในการให้คะแนน TLCI แม้จะถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับอุตสาหกรรมถ่ายทำภาพยนตร์โดยเฉพาะ แต่ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ขนาดใหญ่ที่เป็น สาม เซนเซอร์ ไม่ใช่กล้องเซนเซอร์เดียวอย่างที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ดังนั้นการมองเห็นสีจึงแตกต่างกันอย่างแน่นอน TM สามสิบ แม้จะถูกพัฒนาขึ้นมาจนมีถึง เก้าสิบเก้า สี แต่ก็ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับสีต่างๆที่มีอยู่บนโลกนี้ นั่นหมายความว่าแม้ค่าคะแนนเหล่านี้จะสูง แต่ก็ใช่ว่าสีที่คุณได้จะเที่ยงตรงเสมอไป แล้วทำไมต้อง SSI SSI ถูกพัฒนาขึ้นโดย The Academy of Motion Picture Arts and Science หรือที่เราคุ้นเคยกันก็ที่เขามอบรางวัลออสการ์นั่นแหละฮะ โดย SSI ไม่ได้ใช้การเทียบเคียงหรือวัดกับแม่สี แต่ใช้ Color Spectrum ที่ครอบคลุมทุกสีทุกเฉด และถูกพัฒนาเพื่อใช้สำหรับไฟ LED Studio สำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และการมองเห็นของกล้องดิจิตอลโดยเฉพาะด้วยความถูกต้องและครอบคลุมทุกเฉดสีของ SSI นี่แหละครับ ที่จะทำให้คุณทำงานง่ายขึ้น นอกจากจะให้สีสันที่ดูสมจริงแล้ว ยังเพิ่มความสามารถในการทำ Color Grading อีกด้วยนะครับ SSI เหมาะกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ต้องการโทนสีที่ดูธรรมชาติสมจริงมีมิติ งานถ่ายสินค้าหรือถ่ายแฟชั่น ซึ่งต้องการความเที่ยงตรงของเฉดสีที่หลากหลาย สาม การถ่ายงาน portrait ที่ต้องการ skin tone ที่ดูธรรมชาติ และสำหรับแบรนด์ amaran by Aputure ตอนนี้เราระบุค่า S S I ไว้เกือบทุกรุ่น มากบ้างน้อยบ้างเราก็โชว์กันให้ดูจะๆแต่ถ้าคุณต้องการแม่นจัดๆต้อง amaran X Series เพราะเป็นรุ่นที่พัฒนาตัวชิปเซ็ตโดยอ้างอิงกับค่า S S I โดยตรง และพอมีสีที่ตรงจริงๆ ก็ช่วยให้การทำงานของคุณง่ายขึ้น ทั้งระหว่างการถ่ายทำและในขั้นตอนการ Post Production ส่วนคำถามที่ว่าทำไมแบรนด์อื่นๆ ถึงยังไม่ระบุค่า S S I ลงในสเปค อันนี้ผมไม่ทราบครับ แต่เอาเป็นว่า amaran เรามีแล้วกัน